งานต่ออุ้ยนั่ง,งอ่ะสบายดีสวัสด,ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัวฟังลาวฟังไทยและก็ต่างประเทศน้เนาะมากินข้าวตั้งกันเพราะว่ามะเขือพ่อแม่พี่น้องปีดหวานนี่แหละผัดกุ้งตำหมกถั่วคือเกาได้วเดือบถั่วอ่ะั้ ถั่วก็ื่อม่มันงามอยาให้ไปเหียนถ้่ม่มันงามผมแม่ออนนพี่น้องเอ้ยสอยงางกินน้ำขบวทัานได้แบบเปลี่ยนเปลี่ยนแลวกันมาๆเข้ามากินน้ำกัน ตามคลิปต่อไปเด้อซีมี่อย่างโบแม่ปเป็นน้องลังจากกินข้าวอิ่มนะครับซีมี่ยังเฮ็ดต่ออ,อ,อีออออก,กาพานอนได้เหตุตั้งจิตใจลาวจิตใจไทยกับติดตามลุงเด้ออ่อเค ร่วมเขือแม่เป็นน้องที่กาแกตบเนึงอีกตัวนึงไปกินอันนี้ก็มกาไกินน ทัดผมวันเมีแตัดผมไม่มวันงานาหลังถึงมาจะได้กินพี่ดาไวไปไม่พุงเขินนะเพราะว่าจะกินกัาปีกินกปีกอยู่ ใส่กระเทียมเกียวระเทเกียวงามเสียวต่ไนกินรุงชั่ว่อดีกวาปะาแต่ไมมันงามพ่อพี่ชอมหวัน พี่จะตามเองดิจยิงน,นะเด้อพ่อแม่ไปนองเดินจิตย่สิบแปดยิงยนะิงน,นะค <c oughs> มือฮอนปันไดแล้ว ตุมกับเียมาพี <pack ular> ouais, maar, ่น้องกุนกับเปียกถ้วน้อยสบายดีสบายดีพี่น้องตัวน้อยตัวงใหญ่นะคุใหม่มาๆกินตุ่มกับเปียกกับเปียกตุ่มว่าดีพอดีทายข้าถ่ายคิยวันกับเปียกพอดีทายเนาะอ้ขาเจ้ามาเียยดเดือดเดือดพดีทายพี่น้อ พอจะ่าเช็คหนามาเช็คนในเพือนเลยบมีเวลาถายเลยค่่วีซี่ว่ชวบานเขามาจะได้ถ่าย๋วบ,ยบนนยยวพักตนเนี้เนาะกินกระเพียกเส้นเดเองตุมเองกินเองพี่น้องต้มต่ม่ว่าน,นี่คนอะเดือดก,ไกไ็ได้กินใจ่คุยให้กินถ้วยน้อยๆดอกเขาจะใหญ่ขนาด <c oughs> แฉกคือเก่าบริษัทนี้ยังเก่าเห็นป่มเห็ดเป็นเนี่ยนี่มันสาวกินขัาเปียกเสร็จเนี่ยพี่น้องเด็ดเห็ดเองเห็ดเองกินเองวันนี้มาน่อนเวยสดท่ันไน นนไปมงห่าอินกินกบต่ำหม่พวกคัาของแม่ไปเนาะอะไรคืออย่างอีูว่คือห่าใหม่ใหม่ตัวห้าใหม่ดูมันเคลือต้นจะครองเก็บมาแบบเคลือเปาะด้วยห่าบด้เก่ก์ด้ยน,นี่บ่ได้กินอรนอนกรอบดีเนาะก็มันเป็นบ่ไเ้กินอะไรได้เติบู่ก็ได้ดเป็นดอก ประมาณเดอนเกเดอนเกได้กินได้ลและเดเก่าเดินนวิเป็ดแเนปดอยเดอนเกามันก็นาวเลยนเดอนเก่าอะกินเดอนเก่ายัน่มหนมันตกเดืองว1ตชพสอง่นจันหนาวลยแรมันหนาวจำหนึ่งจำนึ่เป็นไงไม่มมันตจนจะนู่ แซบคบนนั่บประเด็นแซบคัเพชรโพดอีกน้นำเพื่อัน,นยน่างน้อยมากิน แสพี่น้าะตื่นมาว่าม่นบ่าเ่นมาเสาได้นี้เกาโมงนะเกาโมงเกาโมงก่าเกาโมงคือซิดโมงนะพี่เนาะกระโพเสาเลในกินข้าวนียพุนัก็แรกพได้กินอีกเท่านึงจะหนาบากินข้าวเหนีวเป็นไ่ไปแรกพด้กินอืมเสียดายพี่เนาะ กินหลายเจ็บหลายกินหลายัาย <ừ. S 1> ายมดีไนด้ววกินข้าวในวันมัน่ยจุ่ยจเดิใบหอมลูกจ้ามาเกินเขาใบหอมอีนาามาเกินเขาดื่มลูกซ้าน,นอน ลูกสาวอยู่ฮอนกับโบไพ่อแม่พี่น้องมาอยู่น้ำพ่อแม่เนี่ยเข้าพันเย็นสำได้บสำเนีงเานายงพอนเาอยู่ได้ขเขาเพันอยู่บรนนะั่นโอ้ยว่าดูเก่งครับรับดูนี่พ่อ,อพแม่หนาวขาเ,นนเขาพันฮอนเขายังหน่อยก็เผื่อย,ยังเงี้ยเอาแต่สาว Bừng cứ nhảy ngạc nhảy này. Ừ. anh khai phụ nữ, bên này lẫn nhau tôi. But cứ đầu tóc tóc đến tôi đã mất an ninh. Bocu ngạc quanh quanh tung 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 ที่ถั่วคนกินเนี่ยมันใหญ่แน่ถั่วตุกขาวแล้วถั่วเตัตึงหลวงนะไม่ห่ามีเงี้ยมีเงี้ยก็มีกับคนเรากินข้าวล้วกินข้าวเปี่ยนกันได้เนาะต้นข้ามกินแกงไม้เนาะเนี่ยแกงไม้กินต้นข้าม Gần ghi mùa. Buộc tìm kiếm được bên họ. Ghen ông mãi chạy đất. Tu kìm luật? Ngh. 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 ปีปนไก่ไปก่อนเปลี่ยนเตา้อเปลี่ยนทีเดียตเปลีนปีเลยเตาปีกท <Columbus> ั้งด <Violence. S 1> ูมทั้งเส้นกระติกอะไรอพเปคี่ยนแต่ละปีมีปัญหาทุกเทือ ผักปีกาย,กายบบน,นี่เก็แม่นแอบ่ต้องพักกว่านี้พักปีนี่ก็ท่านาอน้ำปม่ปมแม่นมัน่วอพยอยนแม่ไปนอนซองพันปลาย,ย่นนี้สองพันห้าร้อยปลายนักอีกพักสุดก่อนลูกนอน้องหมอ ก็เลยภาคเหอบ่เข้าใจเนาะเพื่อนผมย้ายภาคกลารหมหรือยังได้ <c oughs> คนขยันต้องเห็นเดือดๆทอนม้อนมชื่นหนามขึ้นระหว่างอันบอทอทอหลังถวยในลงไปดุงใบชิมินก็ได้ว่าบกขัดใจก็ได้ให้ข้าจอมบิ่งให้อินเทอร์เน็ตเบิ่งละวันสองวันปลายวันจันทร์วันจันทร์วันข้าวจะนำมาเทาน้าว ก็ะด่างถวยแล้วมันชิมลงไปก็เป็นหนามอยู่ในกบน้องหลังหนามเชี่ยวนี่แหละทอหนามเชี่ยวนี่แหละชิมลงไปชิมชบาบาปลาไม่มกนนมินเลยเดีย๋ยกินเลย ปลากะเตรดตัวเลยคุณแม่ไปา้นกะองมือตลาดนึง ดึ้บเาายกินน้ำกันเล้กพ่อแม่พี่น้องมีต่เดียวเลยมันเดือดกินบุเบิ้ลจกินเองายใบก็กินต่อเพราะว่ากินบุบิ้ลดม่อยาใส่พอจะกินเขาเขาแน่นะ ใส่ยีบน้ำตาลบอพอร์ตเอเฉพาะบอบอบ้านใก็ดีไปสองเากินวกันกระดูยมักหวานเป็นนำปลาหวานนุ่องมักหวานกินปลาหวานกินแซ่บคือกันเขเปรี้ยวก็คันก็ดีอยากกินดานดานไร สีก็มีอยู่แต่ตัวนใหไม่ขับปวดมักใส่กระดูกแซ่บนิ่ยนี่แยกไปกินแน่นอนแน่นอนพวกสีเนี่ยสูงมีไปซื้อกระดูกทุกเมนเลยน้องพี่ดอกจิตามีแกงนุมไม่กันมักใส่กระดูกได้ขหน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không nè lỡ những video hấp dẫn nè วานนี่ฮ้อนฮอนอยู่วานเขาบอกปั้นใดดอกวานนะครับมืฮ้อนปั้นไหนลูกฮ้อนโอเควายเพื่อนเอาไปวานแล้วพี่น้องโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอขอบมุกขอบใจละลาย เอฟซีกูคนให้อยู่ดีมีแห้งบนสุขุสุขคนเด้อบาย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 จากนาั้นไอพี่น้อง